นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ถือปืนครับ มาครับ มาขู่ผมครับ ตบผมครับ
เอาได้ครับ
ได้ครับ อยู่ดีมาตบผมครับ
เอาครับ
เมามาเด้อครับ เมามาเด้อครับ ตำรวจลำทะเมนชัยครับ นี่ครับ ถือปืนมาครับ มาตบผมครับ นี่นะครับ อยู่ดีมากวักมือเรียกผมนะครับ กลางทางครับ
ได้ครับ
ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
ได้ครับ
นี่นะครับ บ้านอยู่นี่นะครับ ครับ
มาเลยครับ
นี่นะครับ โอเคครับ ได้ครับ อยู่ดีมาครับ เมามาเต็มที่เลยครับ
สุดยอดครับ
ได้ครับ ได้ครับ เปิดยอมไปหาชุดมาครับ ได้ครับ ได้ครับ ผมจัดให้ได้หมดแหละ
เดี๋ยวผมไป
ได้ครับ เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ มันมีสิทธิ์เรียกเอง มีสิทธิ์เรียกเอง ได้ครับ ได้ครับ ชุดเชิดอะไรไม่มีครับผม ได้ครับ โอเค รังแกประชาชนครับผม นี่ครับ รังแกประชาชนครับผม นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มาดูครับ มาดู มาดู อย่างนี้มันไม่ใช่ครับผม อย่างนี้ครับ อย่างนี้ไม่ใช่ครับผม อย่างนี้ไม่ใช่ครับ
ใครหนี